สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตอนนี้ผมเล่นถึงด่าน สิบขีดสามสิบเอ็ด แล้วนะ แต่ว่ายังไม่ผ่านเหลือแค่ด่านเดียวเอง แต่ว่าด่านอื่นๆเนี่ยเล่นแบบสามดาวชิวๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำทีมที่ผมใช้ผ่านได้แบบสามดาวสบายๆเลย โดยกดแบบ auto ด้วยนะ อ่าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยว่าตั้งแต่ episode เก้าที่มันอัปเดตมาใหม่เนี่ยผมได้สามดาวทุกด่านเลย ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ตอนแรกคิดว่าแบบจะไม่ผ่านเลย ก็ก็มันเป็นโหมดปกติด้วยนะ มันก็เลยชิวๆอยู่ ในโหมดความมืดเนี่ยผมว่าน่าจะยากมากนะ โอเค เดี๋ยวไปดู episode สิบต่อนะครับ episode สิบเนี่ยผมก็ได้สามดาวทุกด่านนะ ยกเว้นด่านสุดท้ายด่านเดียว อ่าเห็นไหมครับเนี่ยสามดาวหมดเลย มันก็จะยากอยู่แค่สองด่านนะ จะเป็นสิบขีดอะไรวะสิบขีดสามสิบนะ กับสิบขีดสามสิบเอ็ดนะครับ ที่ดูยากๆหน่อยสามสิบเอ็ดนี่แบบโคตรยากเลยนะครับ damage ผมไม่ถึงนะ จะต้องไป up level อีกสักหน่อย อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูทีมที่ผมเล่นถึงสิบยี่สิบเก้าแบบ auto นะ ผมก็จะใช้ทีมนี้เลย ตัวสำคัญก็จะเป็นพวกชะเอมกับเอสเปรสโซ่นะครับ เพราะว่ามันเหมาะกับการตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะ ส่วนตัวอื่นๆเนี้ยอาจจะปรับได้ตามความเหมาะสมของทีมเพื่อนๆนะครับ อ่าดูท็อปปิ้งกัน ท็อปปิ้งเนี่ย Dark Shock ผมใส่เป็นลดความเสียหายล้วนๆนะครับ ตัวต่อไปชะเอม ชะเอมเนี่ยเน้นออกไวนะ เป็น cool time ล้วน เรียกลูกออกมาบ่อยๆนั่นเองครับ ตัวต่อมาเอสเปรสโซ่ตัวนี้จะใส่เป็นตีแรงล้วนๆนะครับ ทำ damage ไปเลย ตัวต่อมาก็เป็นแวมไพร์ก็ใส่เหมือนกันเลยครับ โจมตีล้วน และตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้สมุนไพรนะ ก็ใส่เป็นโจมตีล้วนเช่นเดียวกัน เน้น heal แรงๆไปเลยครับ เพราะว่าเราไม่ได้กด heal ให้มันนะ เราจะปล่อย auto นะครับ ตั้งแต่ เก้าขีดหนึ่ง ถึง สิบขีดยี่สิบเก้า เนี่ย auto ชิวๆครับ แน่นอนทีมนี้ ส่วนดาวของคุกกี้เนี่ยผมมองว่าประมาณสามดาวขึ้นทุกตัวก็ผ่านได้สบายแล้วนะครับ หรือไม่ถ้าเกิดว่าไม่มีเพชรไปอัพดาวให้กับมันเนี่ยเราก็อาจจะ up level มันให้เยอะขึ้นอีกสักนิดนึงก็ได้นะครับ ก็รับรองนะครับ auto ผ่านชิวๆนะ อ่ายาวๆกันไปครับ ช่วงนี้ไม่มีอะไร เดี๋ยวไปดูด่านยากๆกันดีกว่าว่าผมเล่นยังไง โอเคครับ ก็มาด่านที่มันค่อนข้างจะยากแล้วนะ ก็จะเป็นด่าน สิบขีดสามสิบ นะครับ ด่านนี้ผมจะมีการเปลี่ยนสมบัตินิดนึง ก็จะเปลี่ยนจากเข่าไปเป็นแว่นนะครับ ที่ต้องใช้แว่นเนี่ยเพราะว่าศัตรูของเรามันเป็นคุกกี้ด้วยกันเองนะ เห็นไหมครับว่ามันมี Dark Shock ชะเอม ทับทิมแล้วก็เห็ดนะครับ โดยตัวทำ damage ของศัตรูเนี่ยจะเป็นตัวเห็ดนะ ซึ่งมันค่อนข้างจะทำเราแรงนะ ดังนั้นเราต้องใช้แว่นนะเพื่อมาลบล้าง debuff ที่มันทำให้กับเรานะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเล่นยังไง เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆไปดูเลย ส่วนตัวละครน่ะไอ้คุกกี้ของผมเนี่ยใส่ท็อปปิ้งเดิมทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ด่านนี้นะครับในช่วงแรกอ่ะจะไม่ค่อยมีอะไรหรอกก็เป็นการสู้กับ monster ธรรมดานะแต่ถ้าเพื่อนๆจะเน้นเนี่ยก็เน้นทำให้มันจบช่วงนี้ให้ไวที่สุดนะครับเพราะว่าหลังๆอ่ะ มันจะต้องแข่งกับเวลานิดนึงนะครับเกิดว่าทีมเราตีไม่แรงอ่ะก็อาจจะไม่ตายหรอกแต่ว่าเราจะไม่ทันเวลานั่นเอง สำหรับผมตรงนี้มันไม่ค่อยยากนะผมก็เลยไม่ได้เน้นอะไรเท่าไหร่ก็เลยกด หนึ่งจุดห้า ไปแต่ถ้าเพื่อนๆจะเน้นก็ค่อยๆตีมันแล้วก็ทำเวลานะครับ ทำเวลายังไงก็กด Dark Shock ตัวแรกแล้วก็ตามด้วยเอสเปรสโซ่กับแวมไพร์นะครับมันจะได้ตีแรงๆนั่นเอง อ่าเดี๋ยวรอดูตอนสู้กับคุกกี้ด้วยกันดีกว่าครับ ดุเดือดมากๆผมขอบอกเลย นี่นะครับเห็นไหมว่าแว่นเนี่ยมันก็ยังช่วยเพิ่มเลือดได้ด้วยนะครับ ก็เหมือนกับว่าเรามีตัวฮิวสองตัวนั่นเองครับ อ่าพอใกล้ถึงเนี่ยผมกดชะเอมทิ้งไว้เลยเพื่อที่จะมาเป็นตัวรองรับ damage ให้กับ Dark Shock อีกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็กด Dark Shock นะครับแล้วก็ตามด้วยเอสเปรสโซ่กับแวมไพร์วนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะ มันก็จะทำให้ทีมเราตีแรงนะครับ ส่วนแว่นตากับไอ สมุนไพรเนี่ยก็ให้ใช้สลับกันไปนะถ้าเกิดว่าเลือดเราน้อยระดับหนึ่งแล้วอะเราก็ใช้ ใช้สมุนไพรก่อนพอระหว่างที่สมุนไพรมัน cool time ใช่ไหมบางช่วงอะมันจะมีช่วงที่เลือดเราลดแล้วสมุนไพรยังฮิวไม่ได้เราก็กดใช้แว่นสลับกันไปอย่างนี้นะครับทำให้เลือดเราเยอะตลอดนะ อย่าปล่อยให้เลือดเหลือประมาณ ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งอ่ะจะจะทำให้เราแบบมีโอกาสตายสูงมากนะ พยายามฮิวให้เต็มตลอดนะดูชะเอมผมเนี่ย ดีนะที่ว่าสมุนไพรมัน cool time ทันถ้าเกิดว่าไม่ทันเนี่ยไม่รอดแน่นอนนะครับ อ่า ไอ้ skill มันกดเป๊ะๆไม่ได้หรอกนะเพราะว่า cool time มันสวนกันไปเรื่อยๆดังนั้นก็กะกะเอานะครับ นี่นะครับโอ้เวลายังเหลือๆเลย เห็นไหมครับเนี่ยกดแว่นสลับกับตัวฮิวไป ผ่านแน่นอนนะตัว damage ที่สำคัญอีกตัวเลยก็จะเป็นแวมไพร์นะครับ ช่วยกันกัด โอ้ Dark Shock แม่งยังถึกเลย ห้าหนึ่งยังยืนไหวนะครับดูของมันดิ เออ เรียบร้อยนะครับแค่นี้ก็จบแล้วสามดาวแบบหล่อๆนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ตัวละครคล้ายๆกับผมแล้วก็เลเวลใกล้ๆกันเนี่ยก็น่าจะเล่นผ่านได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่แนะนำนะว่าไม่ไม่ไม่ปล่อย auto นะครับเฉพาะด้านนี้นะเพราะว่าปล่อย auto ผมว่าไม่น่าจะผ่าน ควรจะกดมือเอาดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปดู stat กันดีกว่านะครับโดยตัวทำ damage หลักก็จะเป็นเอสเปรสโซ่นะครับเพราะว่ามันทำได้หลายตัวนะ ตัวรับความเสียหายก็จะเป็นตัว Dark Shock นะครับการฟื้นฟูก็เป็น สมุนไพรกับแวมไพร์นะครับ อ่าส่วนการฟื้นฟูที่ได้รับก็ทุกตัวนะ ด่านนี้จะว่ายากก็ยากพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเล่นตามที่ผมบอกเนี่ยก็น่าจะผ่านกันนะ สำหรับด่าน สิบขีดสามสิบเอ็ด เนี่ยผมยังไม่ผ่านนะครับถ้าเกิดว่าใครผ่านแล้วช่วยแนะนำกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ